สวัสดีนะคะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่ในงานตัวค่ะ <laughs> สงกรานต์แล้วไปเที่ยวไสกันเนาะ FC นะคะ ไปเที่ยวไสได้เนาะนะคะ FC น้องหลาทั่วโลกทั่วประเทศนะคะ พี่พลอยกำลังจะออกไปข้างนอกเนาะไปเบิ่งเขาเล่นน้ำกันตรงไหนนะคะ ตอนเช้าก็ทำบุญกันแล้วนะคะ ตอนเช้าก็ทำบุญกันแล้วนะคะแล้วสายๆเขาก็จะเล่นน้ำกันเล่นสงกรานต์กันเด้อค่ะ FC นะคะ เดี๋ยวพี่พลอยจะไปเลาะๆเบิ่งค่ะนะคะ ว่าเขาเล่นกันอยู่ไสแดนะคะ ทำบุญกันแล้วยังกันแล้วก็ออกไปเลาะเนาะนะคะ ว่าเขาเล่นน้ำกันตรงไหนแดนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยจะออกไปเลาะกับป๋าค่ะนะคะ <laughs> ตอนนี้มันเพิ่งจะเช้านะคะ นะคะ เดี๋ยวสายๆจักหน่อยก็คงสิเล่นกันแล้วเนาะนะคะ ตอนนี้ในกรุงเทพนะคะ เห็นบอกว่าถนนข้าวสารนะคะ คนหลายนะคะ FC น้องหลาทุกคนไปเที่ยวไสกันได้น้อนะคะ แอดธวัชชัยบอกว่าเฒ่าแล้วอยู่บ้านว่าซั่นเด้ <laughs> พี่พลอยก็เฒ่าแล้วคือกันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวสิไปเลาะๆน้อยๆนะคะ แล้วก็สิกลับนะคะ เดี๋ยวอาจจะลงคลิปให้เบิ่งสักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวออกไปเที่ยวกันเนาะ ค่ะเดี๋ยวออกไปเนาะ เอฟซี นะคะ เท่านี้เด้อจ้านะคะ เอฟซี น้องหลาทั่วโลกทั่วประเทศนะคะ เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวพี่พลอยสิไปแบบว่าถ้าออกไปข้างนอกนะคะ ที่ไปเบิ่งสถานที่เนาะ ว่าเขาเฮ็ดอีหยังกันแด่นะคะ ว่าเขาเล่นน้ำกันจังใดเนาะนะคะ สวัสดีเด้อจ้า สวัสดีค่ะ